ค่ะสวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะเราก็มาราศีพฤษภกันนะคะในเดือนกุมภาพันธ์ 2566 ค่ะราศีแห่งการเงินและก็ความรักนะคะ มีการดำเนินชีวิตที่จะต้องอยู่อย่างมีคุณค่าพร้อมๆไปกับการรักษาความอบอุ่นและความรักในครอบครัวและก็ถึงเวลาและแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของชีวิตเริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคม 2566 เพราะฉะนั้นเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการเตรียมตัวครั้งยิ่งใหญ่ที่จะเปลี่ยนแปลงเลย เพราะว่าดาวพระเสาร์เนี่ยดาวเจ้าเรือนแห่งความสุขความสำเร็จของชีวิตเนี่ยกำลังจะยกย้ายมาที่เรือนการงานมาประชิดแล้วนะคะจากสุภะสู่กัมมะ ในวันที่ 1 มีนาคม 2566 เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาจะมีความโดดเด่นในเรื่องของการงานอย่างมากมายโดยที่ดาวพระศุกร์เนี่ยสถิตอยู่ในเรือนการงานได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ปัสสวะมีพระเคราะห์ภูมิสุขเกาะพระจันทร์ศูนย์เรือนดีทวีคูณกัมมะกูลอริเขานี่เลยคือดาวพระศุกร์มารอตั้งรับดาวพระพุธและดาวพระอาทิตย์โดยในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2566 ยกย้ายจากเรือน สุภะขึ้นสู่เรือนกัมมะได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์เช่นกัน และตามด้วยดาวพระพุธในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2566 ท่านเดินเสิร์ชขึ้นไปเลยโดยมีดาวพระอาทิตย์และดาวพระศุกร์รอตั้งรับโย ได้ทั้งดาวคู่ธาตุ และดาวคู่นักวิชาการในเรือนการงานโดยที่ดาวพระพฤหัสบดียังสถิตในตำแหน่งสิงหเกณฑ์และตำแหน่งเกษตราธิบดีในเรือนลาภะ ดังนั้นแค่เดือนกุมภาพันธ์พระอาทิตย์4โงลักษ์ในเรือนกัมมะและลาภะก็ส่งผลให้เจ้าชะตาประสบความสำเร็จอย่างมากมายหรือได้พบสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิต ด้วยตำแหน่งของดาวพระอาทิตย์และดาวพระศุกร์ที่ได้ตำแหน่งปัสสวะทัสสะอุดมเกณฑ์และดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวการเงินและดาวเจ้าเรือนปุตตะด้วย คือความสำเร็จใหม่ๆสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ๆมาสถิตในเรือนการงาน กุมกันอยู่เลยดาวพระพุธดาวพระศุกร์และดาวพระอาทิตย์ ซึ่งดาวพระอาทิตย์ดีมาจากเรือนพันธุเพราะฉะนั้นจะมีวาสนาในเรื่องได้ของดีจากคุณแม่นะคะได้บ้านได้รถได้ที่ดินการเรียนการศึกษาการประสบความสำเร็จเด่นชัด เพราะการหนุนนำของดาวพระพฤหัสบดีในเรือนลาภะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือหนุนนำด้วยตำแหน่งที่มีอำนาจบารมีเกษตราธิบดีและตำแหน่งสิงหเกณฑ์ของดาวพระพฤหัสบดี พระฤหัสบดีเป็น 11 จะฟุ่มเฟืองคนลือเรื่องลาภเหลือหลาย วาสนาดีทั้งการเงินการงานความรักคู่ครอง การเรียนการศึกษาที่ป่วยที่ไข้ก็มีโอกาสเจอยาดีหมอดีและรักษาหายได้ในที่สุด สิ่งที่ต้องระวังคือจิตใจตัวเอง เนื่องจากการสถิตของดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ เพราะฉะนั้นการที่ดาวพระอังคารมากุมลัคนาก็เท่ากับเอาดาวพระมฤตยูและดาวพระราหูมากุมด้วย จะมีเรื่องรุ่มร้อนร้อนอกร้อนใจหรือเกี่ยวข้องกับคดีความ การขึ้นลงขึ้นศาลให้ระมัดระวังไว้ด้วยเพราะดาวบาปพระเคราะห์ที่ยิ่งใหญ่ ถึง3องค์ที่ส่งผลโดยตรงกับลัคนา และดาวพระอังคารก็เป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองอีก ระวังมีปัญหากับความรักคู่ครอง มีปากมีเสียงกันได้ แต่ พุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบา มักมัวเมาเสพสมจนสมสารก็ระวังนะ ต้องมีรักเดียวใจเดียวไม่อย่างนั้นจะเกิดปัญหาขึ้นได้ เพราะดาวเจ้าเรือนคู่ครองคือดาวพระอังคารที่กุมลัคนาเนี่ยมีดาวพระราหูและก็ดาวพระมฤตยู ระวังโดนยุแย ให้เกิดความหวาดระแวงและก็มีปัญหา ซึ่งปัญหาอันนี้จะเกิดขึ้นได้ทั้งในเรื่องของการเงินการงานและความรักคู่ครองเรียกว่ามีไส้ศึกก็ได้ หรือปัญหาแบบลับๆหรือยังไม่เกิดขึ้นแต่กำลังคืบคลานมาสู่เจ้าชะตา เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาจะต้องตั้งสติดีๆ เพราะดาวพระอังคารเนี่ยท่านเดินวิกลคติมา และเดี๋ยวท่านก็จะยกย้ายมาที่ราศีมิถุนเรือนการเงิน การใช้จ่ายจะสูงนะ หลังจากวันที่ 12 มีนาคม 2566 ที่ดาวพระอังคารจะยกย้ายจากราศีพฤษภมาสู่ราศีมิถุน เป็นลมในเรือนลม การเงินการทองปลิวสะพัดต้องตั้งสติให้ดีๆ มีทั้งโชคใหญ่ที่จะมา การเงินการงาน ความรักคู่ครอง แต่การเงินการทองมามากหมดมาก ก็ยังต้องระมัดระวังอยู่ ใครที่ยังไม่ได้พบรักก็มีโอกาสที่จะพบรัก แต่ก็เป็นการพบแบบจรมาแล้วก็จรไป แต่ที่รักกันอยู่ก็หมั่นถนอมความรัก แต่ถึงอย่างไรก็ดีก็จัดว่าเป็นเดือนที่ดีมากๆเลย ของชาวราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภจากอิทธิพลของดาวพระอาทิตย์ดาวพระพุธดาวพระศุกร์และก็ดาวพระพฤหัสบดีที่สถิตอยู่ในเรือนการงานและก็สถิตอยู่ในเรือนลาภะโดยได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ของดาวพระอาทิตย์และก็ดาวพระศุกร์ในเรือนการงานโดยมีดาวพระพุธ กุมอยู่ด้วย เรียกว่าการงานเนี่ยหลั่งไหลมาเหมือนกับมาทั่วพื้นปฐพีและยังมาจากท้องฟ้าเทพเทวาอารักษ์ประทานพรโดยมีดาวพระพฤหัสบดีในเรือนลาภะบ่งบอกถึงผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือหนุนนำได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับการหนุนนำให้มีวาสนาในการ เปลี่ยนแปลง หรือการเดินทางไกลหรือการติดต่อธุรกิจ ทั้งธุรกิจออนไลน์โซเชียลมีเดีย การเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลก็จะได้ผลเกินความคาดหมาย ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีอย่างแน่นอนนะคะ เลขเด่นของชาวราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภอาทิตย์สี่โงลักเลยนะคะ คือดาวพระอาทิตย์ดาวพระพุธดาวพระศุกร์โดดเด่นนะคะ และก็ตามด้วยดาวพระพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวที่หนุนนำให้146เนี่ยโดดเด่น ก็ขอให้ชาวราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภและทุกๆท่านโชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ